คือวันนี้นะครับผมก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ ยืนยันว่า ผมไม่เอาผิดอะไรน้องบอยแล้วครับ ผมไม่เอาอะไรแล้วครับ
สาสาเหตุที่เราตัดสินใจไม่เอาความกับคู่กรณีเพราะอะไรคะ
จริงๆผม ผมไม่ได้แจ้งความอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ อาจจะเป็น ไม่ไม่ได้ไม่ได้แจ้งความครับ แล้วผมก็รู้สึกผิดมากๆแล้วครับ ที่แบบตอนนี้มันมันมันแย่จริงๆครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาให้ปากคำเพิ่มเติมยืนยันครับ ว่าผมไม่ไม่เอาเรื่อง ไม่อะไรกับน้องบอยแล้วครับ
ที่บอกว่าเราไม่ได้แจ้งความมาตั้งแต่ต้นเนี่ยขัดกันกับครั้งที่มาพบพนักงานสอบสวนครั้งแรกนั้นไหมฮะ
คือมันจริงๆก็คือไม่ได้ไม่ได้แจ้งความครับ คือแค่มาให้ปากคำเพิ่มเติม แต่ในเรื่องของการดำเนินคดีผมก็ไม่ทราบจริงๆครับ แต่
วันนั้นที่เรามาหาตำรวจเนี่ยเราได้แจ้งความดำเนินคดีกับบอยไหม
ไม่ได้แจ้งครับ คือผมคือวันนี้ที่มาให้ปากคำอะครับ เพราะว่าผมรู้สึกผิดแล้ว ผมรู้สึกผิดจริงๆครับ ผมรู้สึกผิดกับน้องบอย ผมรู้สึกผิดกับทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นนะครับ ผมขอโทษ ผมฝากไปถึงน้องบอย ฝากไปถึงครอบครัวของน้องบอย ฝากไปถึงคนที่เกี่ยวข้องกับน้องบอย ผมขอโทษครับ ผมอยากจะขอโทษพี่สื่อมวลชนนะครับ ที่ที่รบกวนหลายๆครั้ง ขอโทษ ครอบครัวที่ผมรักมากๆ ขอโทษ เพื่อนๆ ขอโทษผู้ใหญ่ จากทั้งแกรมมี่ ทั้งไทย พี บี เอส หรือผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ที่เขารักผมอะ ที่เขาเอ็นดูผมอะ ผมขอโทษครับ ที่ทำให้แบบผิดหวัง ขอโทษที่ผมมีสติไม่เพียงพอ ขอโทษโรงเรียนอัสสัมชัญ ขอโทษคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬานะครับ ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย รวมไปถึง ผมขอโทษ เพื่อนๆอะ ที่จะต้องมามาโดนอะไรแบบนี้อะ สีก็ขอโทษ ที่แบบ รู้ว่าแค่นี้ก็ช็อกอยู่แล้วอะ ต้องมาโดนกับผมไปด้วยอีกอะ ขอโทษ ขออโหสิกรรม กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผม ผมรู้สึกผิดมากแล้วครับ ผมแย่มากแล้วครับ ผมขอปรับปรุงตัวนะครับ ผมขอ ปรับตัวสมัย ให้ดีขึ้น ส่วนเรื่อง ค่า ที่จะต้องรับผิดชอบน้องบอย ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมยืนยันเหมือนเดิม ว่าผมจะรับผิดชอบน้องบอย ค่ารักษาพยาบาลน้องบอย อย่างเต็มที่เต็มกำลังที่ผมจะทำได้ ขอบคุณนะครับ สำหรับ ทุกคำติ ทุกคำเตือน สิ่งที่ เดินทางมาถึงผม ผมจะเอาคำเหล่านั้นไป ไปแก้ไขตัวเองครับ ผมผิดจริงๆ ผมขอโทษจริงๆ ผมขอโทษนะครับ ทุกคน ผมอยากจะให้ทุกๆคนอโหสิให้ผมด้วยนะครับ
ความรู้สึกบอยณวันนี้คือทนไม่ไหวกับกระแสสังคมที่ค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมคะจึงออกมาวันนี้
กระแสสังคมไม่เกี่ยวครับ ผมรู้สึกผิดจากตัวผมเอง ผมรู้สึกผิดจากข้างในของผมเองครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดตอนนี้ มันเกิดขึ้นจากตัวผม ที่มีสติไม่เพียงพอ ผม ผมเลยอยากจะมาขอโทษครับ
ก่อนหน้าที่จะมาให้ปากคำในวันนี้เรามีการได้คุยกับครอบครัวของบอยบ้างไหมคะ
คุยครับ ผมพยายามติดต่อน้องบอย คุณแม่น้องบอย แต่ ไม่เป็นไรครับ เขา เขาคงจะโกรธผมมาก เขาก็ไม่ ผมพยายามไปหาที่โรงพยาบาล แต่เขาก็ไม่ได้ ออกมารับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผม ผมรู้สึกผิดแล้ว ผมผิดจริงๆ ผมเลย ไม่ ไม่ ไม่อยากเอาอะไรกับน้องเขาแล้วครับ ไม่ ไม่
ใน
น๊อตนะครับ
ในช่วงที่เกิดเหตุวันแรกอะครับ แล้วเราเองเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปไว้ ตรงนี้เราถ่ายเพราะว่าอะไรครับ
ผม ผมก็กลัวครับ ผมกลัว ผมกลัวว่า แม่ เขาจะแบบ ผิดสัญญาหรือเปล่า ผมเลยกลัวแต่ผมกลัวจริง ๆ ครับ
แสดงว่าเราอาจจะไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่าครับ
ตอนนั้นผมไม่รู้อะครับ ผมผมกลัวครับ ผมขอโทษครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะ เราทราบกันมาตลอดว่าเป็นคดีที่มีการแจ้งความกลับ แต่วันนี้น๊อตยืนยันว่าไม่ได้แจ้งความกลับแต่แรก
ครับ ผม ยืนยันนะครับว่าผม ไม่ไม่เอาความผิดอะไรกับน้องเขาแล้วครับ
ในส่วนความ
มาตำรวจ มาพบตำรวจด้วยเรื่องอะไรคะ
มามาให้ปากคำครับ
ตำรวจมีการซักถามในประเด็นอะไรเพิ่มเติมคะ
ก็ประเด็นนี้แหละครับว่าแบบ ยังไง อยากจะแบบ เอาความหรือไม่เอาความผมก็บอกว่าผมไม่เอาความครับ ผมยอมแล้วครับผิดจริงๆครับ
ยืนยันว่าเบื้องต้นไม่ได้มีการแจ้งดำเนินคดีกับคู่กรณีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่การถอนแจ้งความ
เรียบร้อยไหมครับ
ครับ
เอ่อ
เรียบร้อยไหมครับ
ได้เชิญ
ถ้าเรียบร้อยจะ
ในในส่วน
ได้ในวันนี้ฮะ ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ถอนเราเราไม่ได้แจ้งความตั้งแต่แรก
มามาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมเรื่องของคดีเรื่องของตำรวจ ผมไม่ทราบจริงๆ ว่าคดีมันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ตอนนี้ ผมรู้สึกผิด ผิดจากใจ ผิดต่อทุกคน ผิดมากๆ ขอโทษ จริงๆครับ ขอโทษที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ ขอโทษ ขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ
กระแสตอนนี้มันไปถึงครอบครัวเรายังไงบ้างครับ
โอเคไหมครับ จะขออนุญาตแล้วเนาะ
ในส่วนของคดีความ
เราคิดไหมครับว่าการที่ชีวิตเรามาถึงตรงจุดนี้ได้เป็นเพราะในวันนั้นเราเองและก็ทนายครับ ได้ออกมาพูดหรือให้สัมภาษณ์
ทุกวันนี้มัน มันอยู่ที่ผมคนเดียวครับ ไม่เกี่ยวกับใคร ผมทำผิด ผมยอมรับผิด ขอให้ความผิดอยู่ที่ผมคนเดียวครับ
ทำไม
ผม ผมพยายามโทรไปขอโทษครับ ผมก็โทรไปขอโทษ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมฝาก พี่ๆไว้ตรงนี้นะครับ ว่าผมจะเข้าไปขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ที่มีผลกระทบ ผมขอโทษครับ
หลังจากนี้ไปน๊อตจะวางแผนชีวิตตัวเองยังไงต่อ
ก็ ผมคิดว่า ผมอาจจะไปปฏิบัติธรรมครับ
เรียนถามมาค่ะคดี
ในส่วนคดีความ
เนี่ยเป็นคดีอาญาไม่สามารถยอมความได้อย่างนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยครับต้องต้องถาม
เรียบร้อยนะครับ
ทำไม
ขอบคุณมาก
ทำไมในช่วงแรกบอกว่าเราเองไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่าในวันนี้ถึงบอกว่าจะมีการช่วยเหลือครอบครัวอย่างถึงที่สุดครับ
ผมขอผมยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าผมจะช่วยเหลือมาตลอดอย่างเต็มที่ แต่บางที มันอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมยืนยันตรงนี้นะครับ
โอเคเนาะขอบคุณนะครับขอตัวนะครับ
ถามนิดนึงว่า วันนี้ตำรวจมีการสอบถามในประเด็นอะไรบ้างคะ
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกไปอะครับว่าว่าว่าอยากจะยอมความไม่เอาผิดอะไรเขาแล้วครับ
ค่ะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ
สามารถยอมความได้เหรอคะ
หมายถึงว่าไม่เอาไม่เอาผิดครับ
ไม่เอาผิด
ครับ
หมายถึงว่าเราไม่ยืนยันกับตำรวจว่าเราจะไม่เอาผิดในทุกกรณีถูกไหมคะ
ครับ
และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่าไงบ้างคะ
ก็ลงบันทึกไว้เพิ่มเติมครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมาครับลูกครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
รถของเราได้คืนมายังครับ
ยังไม่ทราบครับเรื่องเรื่องนั้นเดี๋ยวขอให้เป็นทางตำรวจแจ้งเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ตำรวจมีแจ้งคดีเพิ่มเติมไหมคะน๊อต